Hello everyone, welcome to English class with Teacher B. เย้สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสำหรับนักเรียนที่มาเรียนย้อนหลังนะครับ ในเรื่องของ vocabulary about places นะครับ Anyone คำว่า places เนาะเราเรียนไปแล้วเมื่อตอนเอ่อตอนนั้นเนาะ places เนี่ยแปลว่าสถานเลยครับ ใช่แล้วครับสถานที่เนาะเออและนี่ vocab คือคำศัพท์ วันนี้นะครับเราจะเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับอะไรครับนักเรียน ใช่แล้วครับคำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่นั่นเองครับ อันดับแรกนะครับให้เรียนจดหัวข้อนี้นะครับ vocabulary about places ลงในสมุดของตัวเองเลย กด pause ที่คลิปวิดีโอแล้วก็จดลงไปเลยนะครับ โอเค เรามาดูกันต่อนะครับสำหรับคำแรกนะครับ look at the first word นะครับ Anyone listen and repeat after me. Shopping mall. Shopping mall นะครับ Shopping mall is noun นะครับ Shopping mall แปลว่าอะไร Shopping mall is mean ศูนย์การค้านะครับ ดูจากภาพเนาะ ศูนย์การค้าเช่นอะไรอะเซ็นทรัลศาลายา หรือเซ็นทรัลเวิลด์พวกนี้นะครับ หรือพวกห้างสรรพสินค้า เช่น Tesco Lotus หรือ Big C นะครับคำว่า shopping mall เนี่ยก็จะเหมือนแบบมีร้านหลาย ๆ ร้าน เช่น Bakery Pizza Coffee นู่นนี่นั่น blah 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 นะครับ โอเค ให้เรียนจดคำศัพท์คำแรกนะครับ ให้กด pause ที่คลิปวิดีโอแล้วจดคำว่า shopping mall นะครับ แปลว่าศูนย์การค้าหรือห้างสรรพสินค้าลงในสมุดของตัวเองเลยนะครับ เราไปต่อที่คำที่ สอง กันดีกว่านะครับสำหรับคำที่ สอง นะครับ คือคำว่า gift shop. Anyone listen and repeat after me. Gift shop. Gift shop. เก่งมากครับ Gift shop is mean คำว่า gift เฉยๆเนี่ยจะแปลว่าของขวัญครับนักเรียน ของขวัญ รวมกับ shop shop แปลว่าร้านนะครับ รวมกันเป็นร้านขายของขวัญนั่นเองนะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับกด pause ที่คลิปวิดีโอแล้วก็จดคำว่า gift shop นะครับ แปลว่าร้านขายของขวัญลงในสมุดของตัวเองเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะท้ายคลิปเราก็จะมีใบงานด้วยนะครับ โอเค ต่อมานะครับ สาม นะครับ toy shop. Anyone listen and repeat after me. Toy shop. Toy shop. Very good. Toy shop นะครับ แปลว่าอะไร Toy shop แปลว่าร้านขายของเล่นนะครับ เพราะคำว่า toy เนี่ยแปลว่าของเล่น toy แปลว่าของเล่น shop เนี่ยแปลว่าร้านนะครับ รวมกัน toy shop แปลว่าร้านขายของเล่นนั่นเอง โอเคครับ very good ร้านขายของเล่นเนาะ โอเค ให้เรียนกด pause ที่คลิปวิดีโอนะครับ จากนั้นจดคำว่า toy shop แปลว่าร้านขายของเล่นลงไปในสมุดของตัวเองเลยนะครับ Let's move to the next word คำที่ สี่ ในวันนี้นะครับ คือคำว่าอะไรมาดูกัน Anyone listen and repeat after me? Park park. Good. Park นะครับ park แปลว่าสวนสาธารณะนะครับเนาะดูจากรูปภาพนะครับ เป็นที่ที่ไว้คนมันจะมีต้นไม้ มีสนามหญ้า มีนู่นนี่นั่น มีที่ให้เราได้วิ่งนะครับ เขาเรียกว่า park หรือสวนสาธารณะนั่นเอง ให้เรียนกด pause ที่คลิปวิดีโอแล้วก็จดคำศัพท์นี้ลงไปในสมุดของตัวเองเลยนะครับ <coughs> ซึ่งใน park ส่วนใหญ่ในสวนสาธารณะนะ มักจะอยู่ในเมืองนะครับ เพราะว่าในเมืองเนี่ยจะไม่ค่อยมีต้นไม้ เขาเลยต้องทำการสร้าง park หรือสวนสาธารณะขึ้นมาเพื่อให้คนเนี่ยได้ไปสูดนะครับอากาศบริสุทธิ์ผ่านต้นไม้ในในสวนสาธารณะไปวิ่งนู่นนี่นั่นประมาณนี้นะครับ กด pause ที่คลิปวิดีโอแล้วก็จดคำว่า park แปลว่าสวนสาธารณะลงไปในสมุดของตัวเองเลยนะครับ ไปต่อที่คำที่ ห้า นะครับ วันนี้เยอะหน่อยนะคำที่ ห้า นะครับคือคำว่า restaurant restaurant นะครับ Anyone listen and repeat after me? Restaurant restaurant นะครับ restaurant นะครับ R E S res นะครับ T U R นะครับ the นะครับ R E N T rent restaurant นะครับ แปลว่าร้านอาหารนะครับ โอเค เช่นในบ้านเราก็จะมีหลายร้านอาหารนะครับ หลายภัตตาคารเลยนะครับ restaurant นะจ๊ะ ให้เรียนกด pause ที่คลิปวิดีโอแล้วก็จดคำศัพท์คำว่า restaurant ลงในสมุดของตัวเองเลยนะครับ restaurant แปลว่าร้านอาหาร โอเค ต่อมาคำที่ หก นะครับ เป็นสถานที่ที่หลาย ๆ คนเนี่ยชอบไปนะครับ beach. Anyone listen and repeat after me? Beach beach ออกเสียงยาวๆนะครับ beach ห้ามออกเสียงสั้นนะ ถ้าเสียงสั้นเนี่ยจะมีความหมายแง่ลบทันทีนะ beach แปลว่าชายหาดหรือว่าหาดนั่นเองนะครับเนาะจากรูปภาพนี้นะครับ beach นะครับให้เรียนกด pause ที่คลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็จดคำศัพท์นี้ลงไปในสมุดของตัวเองเลยนะครับ ต่อมาไปดูคำที่ เจ็ด กันเลยนะครับสำหรับคำที่ เจ็ด นะครับ คือคำว่า hospital. Anyone listen and repeat after me? Hospital hospital. เก่งมากครับ hospital นะครับ แปลว่าโรงพยาบาลนะครับ เป็นสถานที่ที่เวลาคนป่วยนะครับ เราก็จะต้องไปรักษาที่นี่นะ เขาเรียกว่า hospital แปลว่าโรงพยาบาลนั่นเอง เช่นถ้าอยู่ใกล้ๆเราก็จะมีบ้านโป่ง hospital นะครับ หรือโรงพยาบาลบ้านโป่งนั่นเองนะครับ ให้เรียนกด pause ที่คลิปวิดีโอ แล้วก็จดคำศัพท์ที่ เจ็ดคำว่า hospital โรงพยาบาล ลงในสมุดของตัวเองเลยนะครับ เราไปต่อกันที่คำที่ แปด กันดีกว่า คำที่ แปด ของเราเนี่ยที่จริงครูจะไม่สอนแต่ว่า อืมสอนก็ได้นะครับ ใครรู้อยู่แล้วก็ไม่ต้องจด แต่ใครที่อยากรู้เพิ่มนะครับนักเรียนก็จดไปนะครับคำนี้คือคำว่า school. Anyone listen and repeat after me? School School นะครับ school ในนี้เขียนเป็น school นะครับ ต้องเป็นคอควายเนาะ school school นะครับ แปลว่าโรงเรียนนะครับ โรงเรียน โรงเรียนของเราน่ะอยู่อ่ะสำหรับใครที่ยังไม่เคยจดคำนี้ก็จดลงไปนะครับ school ต่อมาเป็นคำที่ เก้า นะครับ เยอะหน่อยนะครับคำที่ เก้า ของเราคือคำว่า gas station. Anyone listen and repeat after me? Gas station, gas station. เก่งมากครับคำว่า gas นะครับ แปลว่าน้ำมันนะครับ station แปลเหมือนแบบสถานีรวมกันเป็นสถานีน้ำมันก็คือปั๊มน้ำมันนั่นเองนะครับ Anyone จดนะครับ write this word นะครับ gas station ลงไปในสมุดของตัวเองเลยนะครับ แล้วก็ใครจดไม่ทันก็กด pause ที่คลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็จดคำว่า gas station แปลว่าปั๊มปั๊มน้ำมันนะครับ ลงไปในสมุดของตัวเองเลย ต่อมามาดูที่คำที่ สิบ นะครับคำที่ สิบ นะครับ เป็นที่ที่เราอยู่ในใกล้มากๆเลย โรงเรียนเราใกล้มากๆ เขาเรียกว่าอะไรครับ Temple. Anyone listen and repeat after me? Temple, temple, temple นะครับ temple นะครับ แปลว่าวัดนะครับ แปลว่าวัด หลาย ๆ ที่นะครับ เราก็จะเห็นเนาะวัดจะอยู่ใกล้กับโรงเรียน เช่น โรงเรียนเราก็ชื่อโรงเรียนวัดบ้านโป่งใช่ไหมนะครับ ฉะนั้น temple เนี่ยแปลว่าวัดนะจำไว้นะ ให้เรียนจดคำศัพท์นี้ลงไปในสมุดของตัวเองเลยนะครับ temple แปลว่าวัดนั่นเองนะครับ ไปต่อที่คำที่ สิบเอ็ด นะครับ อย่าลืมจดนะ กด pause ที่คลิปวิดีโอแล้วก็จดคำที่ สิบ ไป คำที่ สิบเอ็ด เนี่ย เป็นสถานที่ที่มี animals เยอะมาก ๆ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น lion, elephant, monkey, giraffe, hippopotamus, tiger หรือแม้กระทั่ง squirrel ที่แปลว่ากระรอกนะครับ Anyone listen and repeat after me? Zoo, zoo นะครับ zoo เน้นเสียงหน่อย zoo, zoo นะครับ Z W O zoo แปลว่าสวนสัตว์นะครับ ให้เรียนจดคำศัพท์นี้ลงไปในสมุดของตัวเองนะครับ zoo แปลว่าสวนสัตว์นั่นเอง กด pause ที่คลิปวิดีโอแล้วก็จดลงไป ต่อมาคำศัพท์ที่ สิบสอง นะครับ คือคำว่า bank. Anyone listen and repeat after me? Bank, bank, bank นะครับ bank นะครับ แปลว่าธนาคารนะ bank แปลว่าธนาคาร โอเค B A N K bank เช่นธนาคารมีอะไรบ้าง เช่นกรุงไทย Bank นะครับ ธนาคารกรุงไทย หรือกสิกร Bank นะครับ ธนาคารกสิกรนั่นเอง ให้เล่นจดคำศัพท์คำว่า B A N K bank แปลว่าธนาคารลงในสมุดของตัวเองเลยนะครับ คราวนี้นะครับทั้ง สิบสอง คำนะครับ เราจะมาทำเป็นใบงาน หก คำของเรานะครับ เป็นงานชิ้นที่ แปด แล้วนะครับ ใครที่ยังส่งงานไม่ครบอย่าลืมส่งด้วยนะครับอ่ะ เดี๋ยวครูนะครับจะทำการอัพนะครับ ไฟล์ที่เป็นงานชิ้นที่ แปด เนี่ย ไปใน Google Classroom นะ แล้วก็ยังครูยังส่งลิงก์อันนี้นะครับ ไปในอัลบั้มไปใน Face อ่าไม่ใช่ ไปใน Line Group ด้วยนะครับ เผื่อนักเรียนที่ไม่สามารถเข้าไปใน Google Classroom เนี่ย สามารถทำผ่าน Line Group แล้วก็ส่งมาในอัลบั้มส่งงานได้ หรือใครนะครับที่ทำผ่าน Google Classroom เป็น ก็ให้เรียนทำส่งใน Google Classroom นั่นเองครับ ทีนี้วิธีการทำเนี่ย สมมุติว่าครูส่งลิงก์ไปให้ใน Line หรือนักเรียนเปิดลิงก์เจอในไหน ใน Google Classroom นะครับ นักเรียนก็เปิดเข้าไป จากนั้นนะครับวิธีการให้เรียนพิมพ์ชื่อนะครับ เช่น เด็กชาย A นะครับ นามสกุลเอเชียนะครับ เอเชีย เลขชั้นนะครับป สามทับอะไรดี อ่ะป สามทับทับหนึ่งก็ได้ อ่ะป สามทับหนึ่งนะครับ เลขที่เท่าไหร่ เลขที่ ยี่สิบสาม อะไรก็ว่าไปนะครับ จากนั้นนะครับคำสั่งก็บอกว่าให้นักเรียนนะครับ draw a line to match the word to the picture ลากเส้นจับคู่คำศัพท์กับรูปภาพนะครับ อ่ะ เช่นคำว่า shopping mall นะครับ ดูจากรูปภาพแล้ว ตรงกับภาพไหน ถ้าเราลากนะมันจะมีเหมือนเป็นเส้นให้เรา เนี่ยเราลากมาเลย เช่น shopping mall คือภาพนี้ใช่ไหมครับ shopping mall a park park คือสวนสาธารณะ เป็นที่ที่ไว้คนเดิน มีต้นไม้เยอะก็จะเป็นภาพนี้อะไรประมาณนั้น หรือ restaurant นะครับ แปลว่าร้านอาหารเนี่ย ก็ต้องมีเหมือนแบบเป็นรูปอาหารใช่ไหม ก็จะเป็นภาพนี้ อ่ะครูช่วยประมาณ สาม ข้อนะครับ จากนั้นหลังจากที่นักเรียนทำเสร็จเนี่ยนักเรียนก็มากดที่คำว่า finish นะครับ หลังจากที่กด finish เสร็จนะครับ มันจะขึ้นเตือนว่าให้เรียน check my answer นักเรียนกดคำว่า check my answer ครับ จากนั้นนะครับมันจะมีคะแนนขึ้นให้นักเรียนแคปภาพที่มีทั้งชื่อตัวเอง คะแนนแล้วก็คำตอบของตัวเองนะครับ จากนั้นนักเรียนก็นำไปเซฟนะครับ ส่งได้ทั้งในอัลบั้มใน ไลน์ นะครับ หรือส่งได้ในอะไรครับนักเรียนใน Google Classroom นะครับ วันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงนี้นะครับ Bye bye see you again next time.